ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวผลเลือกตั้งระยองเขต 3 ของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลได้ประมาณ 40,000 คะแนนนะครับ ไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมมาประมาณ 11,000 คะแนน ถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้ มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมเราได้มา 30% นะครับ คราวนี้เราได้มา 60% เกินครึ่งนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตินะครับ ในการหาเสียงอย่างไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณ ทีมงานของพรรคอาสาสมัครสมาชิก ทีมงานจังหวัดเพื่อนสส กว่า 30 ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับ เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับ ต่อไปนี้ก็คงจะมีเวลาเฉลิมฉลองกันนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เพื่อไปบัญชาการการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในฐานะฝ่ายค้านนะครับ ไม่ได้ฐานะรัฐบาล เพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลวันที่ 11 กับ 12 นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ช่วยติดตามการทำงานของเพื่อนของผมในสภา นะครับ รวมถึงการประชาสัมพันธ์สำหรับสมาชิกพรรคก้าวไกลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ เราจะมีประชุม วิสามัญพรรค ประจำปีนะครับ วันที่ 24 กันยายนนะครับ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งแรกของเราหลังเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมร่วมกัน ทางเพจของพรรคก้าวไกลก็จะประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับณตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับ มีเพื่อนสสอยู่หลายคนนะครับ แต่ว่าเวลาอาจจะมีจำกัดแล้วก็ได้ ทราบมาจากกองอำนวยการเลือกตั้งว่าอยากจะให้มีสองท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับ คนแรกก็ต้องขอให้อดีตสสของเราคุณไอซ์นะครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขอ ปิดท้ายด้วยสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับก็ สิ่งแรกเลยนะครับก็ต้อง แสดงความยินดีกับเพื่อนของผมนะครับสสนะครับโยพงศธรอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งเราก็ทำงานกันหนักมาพอสมควรนะครับแล้วก็ เรื่องที่สองที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็คือขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มี เสียงตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนมอบมาให้ผมรวมถึง กำลังใจในการเดินหาเสียงครั้งนี้ที่เราทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับเราต้องการจะรับใช้พี่น้องประชาชนต่อนะครับเราอยากเห็นจังหวัดระยองเป็นสีส้มเราก็ทำสำเร็จแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับทำให้วิถีของประชาธิปไตย สมบูรณ์ในพื้นที่นี้อีกครั้งส่วนเรื่องของผมนะครับก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการผมยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้นะครับทุกๆเรื่องนะครับยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับในรูปแบบของคนธรรมดานะครับผมจะไม่ใช้เอกสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนในการไปต่อสู้นะครับสุดท้ายก็ต้อง บอกพี่น้องประชาชนครับว่ายังไงก็ตามผมและคุณโยจะเคียงข้างกันพร้อมทีมสสท่านอื่นๆในจังหวัดระยองทำงานอย่างเข้มแข็งแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีชาวแกลงเขาชะเมาทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ อันดับแรกต้องขอขอบคุณ กว่า 40,000 คะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาให้ความไว้วางใจผมและพรรคก้าวไกล และต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าท่านจะกาเบอร์ไหนผมพร้อมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรของชาวแกลงเขาชะเมา ทุกคน จากวันนี้ไปนะครับผมจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องไม่หายไปไหนแน่นอนลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อขอบคุณทั้ง 40,000 คะแนนเพื่อขอบคุณ อีกหลายๆคนที่แม้จะไม่ได้เลือกเราจะทำความเข้าใจกับทุกๆคนให้มากขึ้นและพร้อมจะทำงานแก้ไขปัญหาให้ทุกคน ผมมีภารกิจ 4 สอที่คุณทิมพิธาฝากผมเอาไว้ผมจะผลักดันต่อเนื่องแน่ตั้งแต่สอที่ 1 เรื่องสาธารณสุข ที่ ตัวเลข บุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากรของระยองต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานทั้งที่จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศเรื่องนี้ผมจะทวงความเป็นธรรมให้ชาวระยองและชาวแกลงเขาชะเมาอย่างแน่นอนต้องเพิ่มอัตราส่วนให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้ดีกว่านี้รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์วันก่อนผมไปโรงพยาบาลแกลงกับคุณรง ได้พบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายคนนะครับที่ทำงานหนักแต่กลับได้ค่าจ้างรายวัน อันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับบุคลากรทางการแพทย์ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ ไม่ทำงานหนักจนเกินไปให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงนะครับเรื่องที่2เรื่องสวัสดิการโดยเฉพาะสวัสดิการผู้สูงอายุ เราพรรคก้าวไกลผมและอีก150สสพร้อมสู้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องมาเสียเวลาพิสูจน์ความจนเพื่อป้องกันการตกหล่นจากสวัสดิการที่ควรได้รับ เรื่องที่3เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องชาวเขาชะเมามาตลอด20กว่าปีที่ผ่านมาอย่างที่ท่านทราบผมต่อสู้ร่วมกับลุงนรินทร์ในการปกป้องเขาชะอางกลางทุ่งเมื่อ22ปีก่อน จนถึงทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของแกลงและเขาชะเมาทั้งภูเขาแม่น้ำและทะเลให้ดีกว่าเดิม กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น PRTR ที่จะควบคุม จำกัดการเคลื่อนย้ายสารเคมีอันตรายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องต่างๆผมพร้อมผลักดันเต็มที่ เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4นะครับเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นักสอนที่4เศรษฐกิจสร้างสรรค์การท่องเที่ยวแกลงเขาชะเมามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากตั้งแต่ภูเขาจรดทะเล รวมถึงมีคนที่เก่งๆที่จะ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเชฟซาซิมิปลาไทยที่เก่งมากปลาไทยทำซาซิมิอร่อยไม่แพ้ปลาต่างชาติเรามีแม่ครัวพ่อครัวที่ทำร้านอาหาร ได้น่าสนใจสืบทอดความรู้ความสามารถในการผลิตในการทำอาหาร ทั้งที่เป็นพื้นถิ่นและที่มีการต่อยอดได้หลากหลายนะครับรวมถึงเครื่องดื่มเรามี brewer นักต้มเบียร์มีคนทำไวน์มีคนทำสุราก้าวหน้าที่มากฝีมือในพื้นที่ดังนั้นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวต้องการไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่พักที่ดีอาหาร อร่อยเครื่องดื่มที่ชูรสชาติของอาหารสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นทั้งหมดนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้จากตัวเลขเดิม7ล้านเหลือ2ล้านเราจะต้องผลักดันกลับไปที่7ล้านให้ได้และจะต้องเดินหน้าให้มากกว่า7ล้านในอนาคตไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเรื่องนี้สามารถทำได้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกๆฝ่ายดังนั้น4สอบผมเดินหน้าเต็มที่อย่างแน่นอนรวมถึงเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนร้องเรียนผ่านเพจคุณไอ้นครชัยที่ผ่านมาผ่านเพจก้าวไกลระยองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกเรื่องปัญหาที่ดินที่เขาชะเมาเรื่องพ่อแม่พี่น้องประมงพรบประมงเราเตรียมพร้อมเข้าสภาเรื่องที่ดินที่เขาชะเมาเราเข้าสภาไปแล้วสัปดาห์ก่อนเรื่องอื่นๆที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเดี๋ยวเราจะทำรายงานให้ประชาชนได้ทราบว่าเรื่องไหนมีความคืบหน้าอย่างไร ทุกเรื่องทุกกรณีที่พ่อแม่พี่น้องฝากผมเอาไว้ตลอดเส้นทางในการลงพื้นที่กว่า30วันไม่มีตกหล่นอย่างแน่นอนครับพร้อมทำงานทันทีขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามทำข่าวในช่วง 5 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะต้องขอโทษทุกท่านด้วยถ้าเมื่อกี้มีการแถลงข่าวผ่านสื่ออื่นไปก่อนตอนแรกนึกว่ากกต.จะนับเสร็จประมาณ 4 ทุ่มปรากฏว่านับเสร็จเร็วพอออก2รายการเสร็จปุ๊บก็เลยลงมาแถลงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับสำหรับท่านที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับสำหรับอย่างน้อยพอที่จะอนุมานได้ว่าอีก 10,000 ที่ไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนแน่นอนนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลครับยังไงเราก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรคของมวลชนในอดีตท่านอาจจะมีเรื่องที่เห็นด้วยกับเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราพรรคเราเป็นพรรคมวลชนที่พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้หวังว่าท่านเข้าสู่ครอบครัวพรรคก้าวไกลแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไม่กลับไปที่อื่นแล้วนะครับอยู่ในกันต่อไปครับต่อไปครับ ครับ สุดท้ายนี้เราก็จะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆครับหวังว่าผลของการเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้มีกำลังวังชา มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกสู่แคมเปญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอจบการแถลงข่าวครับ